ดีใจครับดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวโฟมเซรามิซีของกานิเย,ย่ครับ<ช>แล้วก็<ช>จริงๆเราเพิ่งจบแฟนคอนมาด้วยเพ<ช>ิ่งเจอแฟนๆมาอะไรเงี้ยก็รูส้สึกว่าก็ขอบคุณที่ก็มาให้กําลังใจกันเนี่ยทุกคนจะเบื่อหน้าเราแล้วเจอบ่อยไ,ไปหน่อยกลัวทุกคนเบื่อกลัวทุกคนเหนื่อยด้วยเพราะว่าสองวันแฟนคอนสองวันติดอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบดูทุกคนใช้ energy เยอะอะไรเงี้ยก็ต้องมาคอยตามเราอีกอะไรเงี้ยครับแต่ก็ดีใจที่มาตามครับอยากให้มาตาม กาเมื่องันี้ก็โอเคนะครับแบบผมว่าก็อย่างที่พูดบนเวทีเนาะก็แบบนุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเราได้แบบบำรุงไปในตัวทุกวันได้ทั้งทำความสะอาดแล้วก็บำรุงผิวไปในตัวด้วยฝากกันดีกว่านี้ดีในะครับฝากเลยครับฝากเลยครับก็ฝากกันนี้โฟมเซรั่มวิตซีนะครับก็ใครอยากทั้งล้างหน้าแล้วก็บำรุงผิวไปด้วยในตัวก็มาซื้อมาใช้กันได้ครับ เป็นยังไงบ้างคะสองวันก็ดีนะเป็นแต่ละวันแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยนะใช่ใช่ผมว่าฟิลมันคนละแบบสนุกคนละแบบแล้วก็ด้วยเกตเราคนละแบบด้วยอะไรครับแล้วก็สนุกมากจริงสนุกมากแบบไม่เหนื่อยเลยตัวแรกคิดว่าจะเหนื่อยแต่ว่าไม่เหนื่อยเลยชอบมากครับตอนนี้สามวันเล่นได้แบบสิบวันสิบวันเลยเหรอสิบวันสิบวันเลยเหรออันนี้บอกไหว ไต้จริงๆผมกับสกายคุยกันแล้วแบบตอนแรกเชื่อว่าจะเหนื่อยแต่ว่ามันไม่เหนื่อยอ่ะมันเหมือนมันรู้สึกเวลามันผ่านไปไวมากจริงๆรู้สึกว่าสนุกมากอย่าถ้ามีโอกาสก็ไว้นาคตอะไรเงี้ยแต่ว่าแฮปปี้มากขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับที่ดีมากครับคือเหมือนเหมือนตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะเหนื่อยแหละเพราะว่าตั้งแต่โชว์เนาะตั้งแต่ซ้อมนะเพราะว่าเราไม่ได้พักเลยใช่เราแบบซ้อมมาแบบไม่ไม่มีวันพักเลยครับจนถึงวันจริงอ่ะ ใช่ซ้อมแล้วก็แบบมีต้องทำ Benefit กับแฟนๆต่อด้วยซึ่งตอนแรกเราก็จะอ่อมหมว่าแบบทำ Benefit แต่ก็แบบพยายามจะ boost เนจีแล้วก็สุดท้ายก็ไม่อ่อมแบบเหมือนพราเพรเหมือนได้กําลังใจจากทุกคนที่สมมาแล้วมันแบบเหมือนมันฟูลฟิลความรู้สึกเราช่วง Benefit อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแฟนๆเขาก็เหมือนรอเจอเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็เราได้มีโอกาสเจอทุกๆคนที่มาดูอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกแบบมันก็ ปรับปืิมแล้วก็ได้พลังอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบพอเสร็จแล้วหมดก็แบบหมดแล้วหรออะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ยมันไม่เหนื่อยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแค่แค่กลับไปพักแล้วก็มาเล่นอีกวันแล้วอ e ีกวันผมรู้สึกว่ามันมันก็ฟูลฟิลแบบเต็มอ่ะแบบไม่มีไม่มีแบบเอนเนอรี่ดอปไม่มีความที่แบบ รู้สึกว่าเฮ้ยแบบหมดแรงอะไรอย่างไม่มีเลยครับรู้สึกแบบมาวันนี้มาอะไรอย่างจนจนถึงจบ b e n e ฟิตใช่จนถึงจบ b e n e ฟิตผมก็พูดกับสกายแบบเออแม่งไม่เหนื่อยเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยจริงมันดีมากครับดีมากผมชอบมากแขกรับเชิญของคุณทั้งสองวันก็คือพิเศษมากเลยเขาเอาหลายคุณว้าวว้าวนะคุณสกายก่อนเลยคิดถึงนะครับคิดคิดไม่ถึงเลยคิดถึงนะเฮ้ยมาสองอย่างเลยมันไปพวกคนเสิร์ตว่าแต่พี่ๆรู้อยู่แล้วเนี่ยเขาคือใครใช่ไหมตั้งแต่วันแรกไม่รู้หรอครับก็นั่นแหละครับ อย่างที่บอกไปว่าเราพยายามจะทําทั้ง2วันให้ช็อกมาแบบว่ามันไม่ไม่ไม่สำคัญแล้วก็ก็เลยเลือกเกสออกมาที่พยายามจะหาอะไรที่คนดูคาดไม่ถึงอ่าครับของผมันแรกก็เลยจะเป็นพี่นิวคิซินาแซแต่ก็เกินคาดใช่ไหมอะไรนะครับก็เกินคาดจริงๆก็เกินคาดผมว่าทุกคนก็คงงงว่าแบบคอนเนคกันได้ไงแต่จริงๆก็มีเรื่องราวที่มาที่อธิบายไปในคอนเสิร์ตตอบ นที่สองก็จะเป็นคุณวินคุณวินคุณวินก็จริงๆก็เพิ่งรู้จักกันตอนมาอยู่ G m m TV ทีนี่แหละเพิ่งได้มาคุยกันเยอะๆแล้วก็รู้สึกเป็นคนที่มี energy ดีแล้วก็เป็นคนที่ดูดูภายนอกเหมือนจะเท่จริงๆแล้วเป็นคนน่ารักมากเราก็เลยจะแบบพยายามจะชวนมาทำโชว์อะไรที่ที่มันดูแบบว่าเป็นตัวเขาแล้วก็เป็นตัวเราด้วยก็แหลกสิเรี่อคนหลายคนบอกว่าคุณดูเป็นคู่ที่เหมาะสมในการเล่น น่ารักใช่ไหมล่ะได้อ่ารักมากนไม่อาจบอกไดนะคะต่ว่ายังไงบ้างกับรายการนี้เรดีก็ดีนะเห็นทุกคนก็แฮปปี้ทุกคนจอยเขาเข้าใจเขาเขาแบบเขาสนุกไปกับโชว์พอวินวินกับสกายมาเจอกันก็เหมือนแบบเหมือนตัวท็อปกับตัวท็อปมาเจอกันใช่เขาไรลูกใช่นะครับเขามีความสามารถส่วนตัวติดตัวเาอยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้นทักครับผมยังอยากผมยังคุยอดีตอยเลย ขูดแล้วแพ้ทักคับแน่เลย,เลยอะไรเงี้ยใช่โชว์เทสโชว์ทีดีทาดาแบบโชว์ติวอันโชว์เป็นเสือขอขายที่นิดนึงขอมาตรงนี้ก่อนงานนี้สองวันจะยังไงบ้างของผมก็น้องฮงน้องฮงน้องฮง,ง,งไรยแค้นครับก็รู้สึกว่าน้องฮงเก่งมากเก่งเก่งเกินไปยอะไรเงี้ยครับเก่งจนแบบฮงไปสกิดว่าเต้นเอาให้พี่รอดด้วยนะแบบวา่าอย่าอย่าอย่าให้พี่ตายเลย,เลย,อ,ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องเขาน่ารักมากแล้วน้องเก่งมากส่วนน้องดิวก็เป็นคนที่มีไฟไฟแบบสูงมากแบบว่า ที่ในนี้ครับแบบมีอะไรมาเสนอตลอดลอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าก็แฮปปี้ที่ที่น้องทั้งสองแบบเขาเอ็นจอยไปกับเราแล้วก็เต็มเต็มเต็มที่ไปกับเราสนุกมากเดี่ยวกับนานีก็มีไรบ้างทั้ไรดีครับก็ทุกคนนี่ก็รู้จักกันมานานแล้วก็แบบดูเป็นเอนเนอรีที่ที่ดีอ่ะดูเป็นพลังบวกสมห้กันก็เห็นเวลาเขาซ้อมเขาก็ผมก็ชวนชวนกันแบบว่าคิดนูน่นนี่นั่นดีไซน์โชว์ออกมาก็รู้สึกดีที่เขาแบบว่ามีมีเกสที่มาคอยช่วยเหลือเขาด้วย คือเขาบอกว่าแฮปปี้มอบคอนสุขไปแล้วแต่เพ่อนก็ยังมอบโชคอีกอ่อันนี้ผมไม่รู้ไม่รู้ตัวไม่รู้จริงๆรู้งนี้แบบผมผมก็ซื้อบ้างเออรู้งนี้ผมก็ซื้อบ้างหลังจากนี้ผมทํางานอะไรผมเริ่มดูเลขรถแล้วครับทุกวันใช่คือมันเป็นเหมือนเป็นข้อเสียของเราในวันนั้นแหละที่แบบว่าพยายามตั้งใจจะโฟกัสกับคอนเสิร์ตจนไม่ได้ดูเลขทะเบียนเราเริ่มดูอะไรใกล้ตัวถามเลขแต่สกายแล้วสกายบนไวใส่เขาต่อนเออนึงแล้วเป็นไงล่ะ ก็เป็นสุขล่าแล้ต้องอย่างนี้แหละมิฉั้นก็ไม่ถูกหรอกจะให้เลขตรงๆมันไม่ถูกไงใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่ามีอะไรมันต้องมีอุปสรรคก่อนที่โชคลาภจะกลับเข้ามาหาเราเขาก็เลยบอกว่าพระผาอีกมินาใกรนานีโค้ชขังว่าขังก็ขังก็เอามาให้พวกเราบ้างก็ได้แล้วข้อผิดของศรไม่ต้องไงเธอต้องทำแล้วล่ะพวกคุณอาจะถูกแนออกเเริ่มบูชาพวกผมกันแล้วทุกวันนี้ ใช่ครับเป็นพระบิดาเรบอกว่านในคอรตีอกนก็คือตอนนี้เจ็นตาครับครับรู้สึกก็มันปลื้มปิติอะครับปลื้มปิติที่แฟนคลับทุกคนที่เขาคอยซัพพอร์ดเรามามอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเตรียมเตรียมโปรเจกต์ให้เราหรือว่าทำอะไรให้แบบเนาะแบบที่ที่เหมือนร่วมเดินทางกันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว,ลวพอวันหนึ่งจนมาถึงจุดนี้มันไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนจริงๆพวกเราก็แบบ มันแยกกันเติบโตมาเนาะแล้วก็เพิ่งมารวมตัวกันแค่ระยะเวลา3 4เดือนเองมั้งไม่ถึงประมาณ3เดือนนะตั้งแต่ธันวาพุกราชคุมพาใช่แต่ก็แบบรู้สึกเหมือนแบบว่ามีเรื่องราวมีสตอรี่เจอกันแบบว่าผ่านเรื่องราวมาเยอะเหมือนกันครับก็รู้สึกมีความผูกพันกับแฟนๆทุกคนใช่เหมือนเหมือนมันเป็นก้าวที่ก้าวแรกของพวกผมที่มันสําคัญมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบให้การซัพพอร์ตพวกเราแบบว่าจากใจจริงที่รู้สึกได้เลยว่า เขาพยายามทําอะไรบางอย่างให้เราไปถึงจุดบางจุดอะไรเงี้ยก็พวกเราก็จะเต็มที่แบบไปกับแรงที่ทุกคนผลักมาในคอนเสิร์ตของสกาย้วงต้องะ่าอนสกายบอกว่าเล่าว่าเป็นคนเลือกว่าอยากเล่นกับคนนี้ก็มันก็จริงจริงก็ช่วยๆกันเลือกกับพิธานแหละเพราะว่าเขาก็มีเสนอมาว่าแบบเคมีเราน่าจะเข้ากับคนนี้คนนี้แต่เราแบบแค่รู้สึกว่าเราเจอนันนี้บ่อยแล้วก็รู้สึกคุยกันแล้วแบบมันคลิก แล้วก็พี่ถาก็เห็นด้วยก็เลยตกลงมาเป็นอันนี้หนูก็ขอแลมว่าตอนนั้นไม่รู้เลยผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับผมรู้แค่ว่าอยู่ๆก็แบบมีโปรเจกต์นี้ให้ได้ร่วมงานกับสกายนะตอนนั้นไม่รู้ว่าสกายเป็นคนลูกปั้นขอบคุณผมยังขอบคุณครับดีมากไอ้หนูพี่ขอย้อนกลับไปตอนความรู้สึกแรกของทั้งสองคนตอนที่รู้ว่าพี่ เป็นไง้าความรู้สึกแรกเราทักหาเขาเลยไหมครับผมตกใจก็ผมเพิ่งลงคอนผมเพิ่งเสร็จจากคอนมาแบบลงเวทีมาเลยแล้วก็มีมีพี่มาสัมภาษณ์แล้วเขามาบอกว่ามีทีมงาน,น,นถูกหวย18ล้านผมก็ฮ่าจริงหรอเลยตกใจมากใช่ผมก็เลยหลังจากนั้นก็เริ่มตบทบทวนเองแล้วว่าแบบรถที่นั่งมาอะไรบ้างมีเลขอะไรบ้างอะไรครับ <c oughs> แต่ของผมอะคือของผมเขาเขาบอกระหว่างตอนคอน,นเลย เพราะว่าผมมาแต่งหน้ากับพี่พี่เขาเป็นผู้ช่วยพี่ช่างแต่งหน้าแล้วระหว่างโชว์ก็ลงไปแล้วเขาก็แบบตกใจใหญ่แบบอุ้ยคิดแบบมีเรื่องมึงแบบเรื่องจริงเลยนี้ไม่จ้อจี้ถูกหวยส8ล้านโหดมากขอากเขาไหมเราได้เราได้สวยในใจไหมเป็นเรื่องเล่านะก็บอกว่าถ้าเป็นถ้าผมเป็นเขาก็คงไม่เป็นช่างแต่งหน้าแล้วล่ะคุจะไม่ทำงานเหรอเพิไม่ทำงานแล้ว คือเขานิ่งอ่ะเขานิ่งแบบเหมือนแบบตกใจแต่แบบมันตกใจอยู่ข้างในแล้วแบบนิ่งมากเหมือนกับคนไม่ไม่ไม่ได้ถูกหวยอ่ะแต่แบบจริงๆถูก18ล้านเนี่ยใช่เขาก็บอกอยากอะไรอยากกินอะไรอยากได้อะไรเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงออแล้ววบกยง ยังเลยวันนั้นโฟกัสกับคอนเสิร์ตอยู่ครับหลังจากนี้เรากังวลไหมครับเวนไประดับต้องหมเลขหวยทุกอย่างเป็น n เบอร์ที่เกี่ยวกับพวกเราไม่กังวลหรอกแต่ว่าถ้าซื้อก็บอกกันด้วยใช่ถ้าซื้อก็บอกกันถ้าถูกก็ลองสกิทมาก็ได้ครัองระเบเลของเลขไหมคะเอาไว้ขอสักสองวัน เอาจริงๆผมบอกใครไม่เคยถูกเลยใช่เนี่ยผมก็ลองดูทุกครั้งไม่เคยถูกนะจ๊ะแต่คือมันต้องเป็นเหมือนแบบว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แต่ว่าทุกคนเห็นเองอยย่างงเี้สมมุติว่าอยู่ๆอันนี้เป็นเลขแปดแล้วผมแบบเอามือไปแอะเงี้ยอ่าไม่แน่เผลขแปดหรอสมมุติแบบเมื่อกี้ล้างมือล้างมืออยู่ๆเฮ้ยเอาเลขออกมาอยู่ตรงมืออย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นต้นไม้ แต่ว่าจะไม่ต้องเอาแบบผ้าอะไรมาผูกพวกผมนะครับผ้าที่เป็นสีเป็นสีอะไรพวกผมไม่ได้แบบเป็นอะไรเขาจะไม่ผูกเพาเขาเอาน้ำแดงมาให้เฉีแดงต้องมาไหมอ่าน้ำแดงเขาได้น้ำแดงได้แต่ต้องเป็นแต่ผ้าสามสีมาให้รับไหมคะผ้าสามสีมาให้ไม้เลือกสีเลยจับสีมันจะออกเหมือนพวกผมเปิดสำนักกันแล้วนะจะเหมือนมีตำหนักกันแล้วอ่ะกรมตำรวจลงพวกผมทำไง